สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดนครับ ในเช้าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเวียดนาม ก็เป็นเวียดนามครั้งแรกของน้องเบลนะ ซึ่งเมืองที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นเมืองโฮจิมินห์นะครับ ก็คือเมืองลุงโฮนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ แต่ความพิเศษของทริปนี้ก็คือเรามีพี่แมวมาเป็นพี่เลี้ยงน้องนิต้า เอาอีกแล้วโดนงัดมาอีกแล้ว โดน
ตี 4วะ
ตี 4ไม่งอแงเหมือนเดิม มาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง ใช้เวลาบินนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงกว่าๆนะ
บอกเลยว่าเวียดนามนี่คือความอยากไปแบบ
แล้วก็ ความยาวไปศูนย์ ซึ่งตามสถิติแล้ว
เขาไม่รู้จะไปทำอะไร
น้องเบลเนี่ยจะมีที่ที่อยากไปกับไม่อยากไปที่ที่ไม่อยากไปเนี่ยน้องเบลจะประทับใจเคยสังเกตหลายครั้งแล้ว
มันก็ไม่อยากไปอะ
เหตุผลเพราะว่าตั้งความหวังไว้น้อย เหมือนอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยอยากไปหาดใหญ่มาก ไปคืนเดียวร้องกลับเลยยังไม่ถึงคืนด้วย พร้อมยังครับ
พร้อมไหมจะดิ <laughs>
ตอนนี้มาแวะทานข้าวตอนเช้าเป็นเวลา 5:50 นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นเครื่องนะครับ ผ่านตม.เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของที่ว่าน้องเบลเนี่ยทำประกันให้
นี่นะคะเราทำประกันง่ายๆในแอปกสิกร ก็คือกดเข้าไปเลยแล้วก็คลิกตรงประกันนะคะ มันสามารถสมัครได้เป็นรายเที่ยวด้วย
ไปทีละทริปทีละทริปใช่ไหม
แต่ถ้าใครไปบ่อยๆคือเหมาคุ้มไปเลย
เหมาก็จะคุ้มกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวียดนามกันเรียบร้อยแล้ว เราก็อยู่บนรถใช้คำว่ารถมินิบัส โอ้โห มา3 คนกูจองรถ
ใจ ใหญ่มาก
แวะรับคนได้ไหมระหว่างทางมาเก็บค่าตั๋ว
จะบอกเรื่องล่ามออนไลน์ คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมีแบบว่าล่ามที่แบบมาติดตัวเราแล้วนะ แต่ว่าเป็นล่ามที่แบบสื่อสารกันทางไลน์ แล้วเขาก็จะคอยสื่อสารกับคนขับอีกทีนึงว่าเราต้องการอะไร
ก็คือคุยผ่านทางไลน์
ใช่คุยผ่านทางไลน์แล้วเขาตอบเร็วมาก
เยี่ยม
นี่รีวิวแผล มีเรื่องมา
มีเรื่องกับใคร
เห็นปะเนี่ย ลูกไง
ไม่นอนเลยอยู่บนเครื่อง ก็เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันนะครับ ตอนแรกมีแผนว่าจะไปกินเฝอแต่ว่าเรายังอิ่มอยู่เลย ที่นี่เสื้อผ้าสวย
ใช่ช่วงนี้เสื้อผ้าเวียดนามกำลังแบบ
มากำลังมาเทรน
กำลังปังคือเทรนมันกำลังมาแบบเขาบอกว่ามัน cutting เนี้ยบแล้วก็ตามเทรนราคาถูกเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่า ชอบ รถมอเตอร์ไซค์เอ้ยแต่หนูว่าหนูควรมาหัดขับรถที่นี่นะกลับไทยหนูอย่างนี้เลย
ฮะ จะมีที่ไหนที่คุณสามารถรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่นั่งรถบัสไปที่เที่ยว
เมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆเขาขับมาเร็วๆเว้ยแล้วเขาก็เบรกเลย แล้วก็แบบดูว่าแบบจะไปทางไหนดีแล้วรถบัสก็จอดตูดอยู่โอ้ชิงมาก
ก็เดี๋ยวเรามาซื้อของกันนี่คือรถที่เรานั่ง ไม่ได้กดดันทุกคนรออยู่
อุ้ยตัวนี้ มีแล้ว
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปช้อปปิ้งกัน นะตอนนี้เราระหว่างรอน้องเบลเขาดูเสื้อผ้านะครับ เราก็เลยมาแวะร้านชาไข่มุกร้านหนึ่งเราดูว่าอาจจะต้องกินกาแฟสักแก้วละหาร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟ ชื่ออะไรอ่ะ นะครับตอนแรกนึกว่าร้านกาแฟแต่ที่จริงแล้วเนี่ยครับมันเป็นร้านชานมนั่นแหละเขาก็บอกว่าเอาท็อปปิ้งอะไรบ้าง คือประเด็นคือภาษาเนี่ยแม่งเป็นภาษาเวียดนามล้วนเลยเขาก็เลยต้องเดินมาจิ้มรูปนะครับนั่นก็คือเอาตัวที่เป็นชานมไข่มุกนั่นเองจะราคาอยู่ที่ 19 ก็คือ 19,000 ดอง
Thank you.
Thank you อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูร้านอื่นก็ได้ร้อนร้อน ลูกร้อน ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเบลมารีวิวว่าเป็นยังไงเสื้อ รับเงินสดนะไม่รับ credit card
ไม่เราไม่ได้ซื้อเยอะเลยจะบอกให้
ไม่ได้ซื้อเยอะเลย
หนึ่งตัวเท่านั้นเรื่องจริง
โอเค เป็นไงบ้างรีวิวซิ
อ่ะ
ร้านแรกของเวียดนาม
จะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นแบบทรงเดียวกับที่เคยมีที่เคยสั่งจากเวียดนามแบบเป็นเซ็ตตอนสั่งไปก็เซ็ตละประมาณ 2,800ยังไม่รวมค่าส่ง
อันนี้เดี่ยวหรือเซ็ต
เดียว750 บาทเขาใส่ คอ มันเป็นโครงอ่อนๆอ่ะซึ่งเวลาที่เราใส่อ่ะมันก็ยังจะ
อ่ะ
ตึงอ่ะคือมันจะยังเป็นทรงอยู่แม้ว่าเราจะแบบว่าขยับตัวหรืออะไรมันก็ยังจะเป็นทรงอยู่เนี่ยทุกอย่างในเนี้ยคือเขาใส่โครงหมดเลย
เบลเคยสอบถามราคาที่ไทยเพราะว่าจะผลิตเสื้อผ้า ถ้าใส่โคแบบเนี้ยนะแพง
เอางี้ไม่ต้องบรรยายเยอะถูกใจไหม
อยากแวะอีกร้านหนึ่ง
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับร้านแรกนะครับ เดี๋ยวคราวนี้กำลังจะไปร้านถัดไปกัน
นี่เสื้อที่พี่แมว
นะครับ อันนี้เป็นร้านที่ใช้คำว่าร้านที่2แล้วกันเป็นร้านเสื้อผ้าของน้องเบลมหัศจรรย์พันลึกมากนะครับ ก็คือรถแม่งใหญ่ขนาดนี้จอดได้ทุกที่ เดี๋ยวน้องเบลจะข้ามไป ดูเสื้อผ้า แต่ว่าเดี๋ยวพี่
นิต้าเขาหลับแล้วพี่แมวก็เลยต้องอยู่บนรถไป
ร้านเสื้อผ้า
โอเค
นะ เข้าไปส่งไหม
ไม่เป็นไร
ตังค์หมดยัง
ยัง
ยัง นะถูกใจถูกใจ
ฉัน
งั้นเดี๋ยวพี่รออยู่ข้างนอกโอเคครับ เรียบร้อยครับร้านนี้เราก็ได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วอเมริกาโน่ของ ประเทศเวียดนามเนี่ยกาแฟที่นี่เขาก็เป็นกาแฟที่เรียกว่ากาแฟชะมดนะครับอันนี้ก็คือร้านนี้ แล้วทำไมถึงไม่ได้เสื้อผ้าร้านนั้นล่ะคะ
มันไม่ work ดีไซน์มันได้แต่ด้วยเนื้อผ้าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อเนื้อผ้า
ใช่มันไม่ใช่เนื้อผ้าที่
จะเดินไปดูตรงนู้นอีกไหมเผื่อได้อะไร
อยากเดิน
กำลังจะถามว่าน้องเบลว่าเอ้ย ตกฟุตบาทก็เลยถามน้องเบลว่าอยู่ที่เวียดนามเนี่ยเราควรเสื้อยืดเลยอยู่ที่เวียดนามเนี่ยเราทำธุรกิจอะไรกันดีก็เลยสรุปได้ว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เพราะแม่งมอเตอร์ไซค์เยอะมากเดินดีๆน้อง
แหมเดินดีๆโอ๊ย
เฮ้ย อย่าให้พี่ต้องบอก เพียงแค่ขึ้นรถ ฝนก็ตกเลยร้านที่3นะครับเหมือนเดิมไม่ใช่ใครอื่นร้านน้องเบลไป
ไอ้ตามแกอีกแล้ว
ตาม
ใช่ยัง ใช่ยัง
ใช่เลย อ่ะ เผอิญว่าเราเดินมารอน้องเบลนะครับระหว่างเขาเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็เอิญเจอโบสถ์สีชมพูก็คือเป็นโบสถ์ที่น้องเบลบอกว่าจะใส่ชุดสีชมพูเนี่ย มาเดินเล่นที่นี่แล้วมาถ่ายรูปที่นี่ครับโหสวยมาก เผอิญว่าเจอร้านเสื้อที่เราชอบใส่เป็นเสื้อที่นุ่มมากปกติขายในเซ็นทรัลเนี่ยตัวละ800ไม่ลดเลยแต่เนี้ยเขาบอกว่าลด1แถม1แต่ไม่เท่านั้นครับเรากำลังจะข้ามถนนที่เวียดนามครับ รอดมาได้ไงนี่ร้านนี้นี่ มันชื่ออะไรนะจ็อกกี้เสื้อนุ่มมากแบรนด์นี้ครับไปของเซลล์เราชอบอยู่แล้วไปดีกว่า เราข้ามถนนมาเพื่อแบรนด์นี้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับที่เรามีถ้ามันมีความสากกว่านะครับอาจจะเป็นคนละรุ่นคนละซีรีส์อ่ะเดี๋ยวเราเดินข้ามกลับไปรถเราจอดอยู่ฝั่งนู้นเชี่ยจังหวะกูละมึง เดินแบบดุ้มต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 ุ้ม บอกเลยโคตรมันนี่เรายังไม่ได้รับเกียรติการบีบแตรตั้งแต่มาอยู่นี่เลยเนี่ย ข้ามถนนมา
แล้วได้บีบไหม
ไม่มีคนบีบเลย
ไม่บีบ
อ่ะครับเราอยู่กันที่ร้านเฝอ เมื่อกี้เราสั่งก็เป็นเฝอเนื้อเป็นเนื้อแบบรวมแล้วก็เป็นเนื้อแบบแยกออกมาอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นไก่นะเพราะว่าพี่แมวเขาไม่กินเนื้อ หิวอ่ะ โอ้ยโอ้ย
อย่าหายไปอย่าหาย
คือแบบสุดยอดเลยปะ
สุดยอด คือไม่ปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลยดีมาก และที่สำคัญเขาสั่งกันทุกโต๊ะเลยนะอันเนี้ย
ใช่หรอ
ก็เลยบอกเปิดแล้ว
นี่คือชามใหญ่เราสั่งทุกคนเป็นชามใหญ่หมด
ก็ประมาณ150 บาท155 บาทดีนะ
ดีแบบไม่ต้องปรุงเลย ปกติกินกับโอวัลติน
โจ๊ก
โจ๊กแปลกมากที่กินปลาท่องโกกับก๋วยเตี๋ยว อ่ะนะครับเมื่อกี้เราก็กินร้านเฝอเรียบร้อยแล้วนะครับที่ พี่โชเฟอร์เนี่ยเขาพาไปอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไม่เหมือนบ้านเราแบบไม่เหมือนจริงๆนะครับหลังจากที่เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยว่าจะเข้าที่พักแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะสามารถเช็คอินได้ก็เลยว่าจะนะครับก็
ก็เลยจำยอมสุดๆแบบจำใจแบบฝืนแบบ ต้องไปร้านเสื้อผ้าอีกแล้วเนี่ย
ไปร้านเสื้อผ้า
ไม่อยากไปนี่ไงหนูไม่เรียบร้อยเนี่ยหนูอาจจะเลือกตัวกลางเนี่ยเห็นปะ
ไม่ค่ะ
มา
เหตุการณ์เดิมๆเหมือนเดิม
ร้านถัด เหตุการณ์เดิมๆลงรถเข้าร้าน
ว้าว
ไปไหนอะ
ทำอะไร หนูว่าร้านเนี้ยหนูได้เยอะหนูได้เยอะชัวร์ร้านนี้ได้
ไปงั้นเดี๋ยว อุ้ย นี่เหมือนของหนูเลยนะ
มาก ได้มาก
คล้ายๆโอเคนะพี่ไปเดินเล่นไปเลือกไป
ได้มากร้านนี้ได้มากทุกคน
ความสุขของน้องเบลนี่เดี๋ยวให้น้องเบลปักร้านไว้ให้แล้วกันนะครับว่าร้านเนี้ยสวยจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยครับเขาพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาอังกฤษดีเลยโดนไปเท่าไหร่ครับ
6 ล้าน
เป็นไงบ้างครับ
จุใจปากแห้งเลย
ปากแห้งเลย
คือแบบว่าถามเขาไงถามนู้นถามนี่จนแบบปากแห้งเดี๋ยวเปลี่ยนไซส์เดี๋ยวบางตัวไซส์ M บางตัวเอ้ยจะบอกว่าใครที่มาซื้อของที่นี่อย่าแบบคิดว่าตัวเองไซส์ M ตอนอยู่ที่ไทยมาที่นี่ซื้อไซส์ L เลย
<laughs>
สรุปรวมๆก็คือ เสื้อผ้าเวียดนามเจ๋งสุดๆลองดูทุกคนน่ามามากเวียดนาม
ประทับใจ
เฉย
ซื้อเสื้อผ้าเกือบ
ๆเดินหน้าจอง
6 ล้านเดือนหน้าจอยเหรอเดี๋ยวนะเดือนหน้าไม่มีคิวแล้วบินทั่วเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
Intercontinental Residence ไซง่อน
เดี๋ยวเราจะออกไปลุยตอนกี่โมง
5 โมงค่ะเนี่ยรถจะกลับมารับตอนประมาณ5 โมงเลย
อันนี้กี่โมงละ
2:15ยังไม่ได้ขึ้นห้องเลยเช็คอิน15 นาทีรอพี่แมวอึ15 นาที
มาแล้วสวัสดีครับตอน5 โมง6 โมงนะเดี๋ยวเราจะไปเดินสตรีทฟู้ดกันใช่ไหมนิต้าใช่ไหม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับก็ไปเดินสตรีทฟู้ดกันที่นี่เขาแนะนำมาไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนแต่ไป ในที่สุดเราก็มาเดินสตรีทฟู้ดเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณที่จริงไม่ไกลนะแต่ว่าใช่หรอ
ฝนตก ฝนตก
feel เหมือนญี่ปุ่นไทเปเหมือนกันนะเว้ยถ้าอากาศเย็นอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย โอ้ยแม่งเป็นเกียรติแล้วเขาบีบเรา
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ไง เขาเราเดินเอียงข้างกลางถนนเลย โหเมนูมึงใหญ่ไปไหมอะ
อันนี้เล่มเดียว
ดีไหม ประเทศนี้
ไม่ไงอ่ะ
ประเทศมันง่ายๆวุ่นวาย
มีปลาหมึกบดปะเนี่ย
ไม่มันรู้ตื่นเต้น
ไหน
เอา
ตลอดเวลานะ
เอาอ่ะ
เอา ทุกคนผมอยากกินปลาหมึกบด
ร้านขายปลาหมึกแล้วก็มีไข่ข้าวนะครับแต่ว่าเรียกข้างทางนะครับแต่ร้านเขาบอกว่าไม่ให้กิน มันไหม
เดี๋ยวดิแปลกๆเดินหน้าเลยคอลเลคชันใหม่น่าจะมา
มาอีกไหม คือ ร้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีการแสดงโชว์เพื่อเรียกลูกค้าคือการเต้นใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยรถที่เนี่ยก็ขับไม่ค่อยจะดูกันอยู่แล้วนะกลายเป็นว่ารถแม่งดูโชว์หมดเลยไม่ดูถนนเลยโคตรมันประเทศนี้
เหมือนข้าวสารเหมือนภูเก็ตดูดิ เอาดิต้า
3 2 1โอ้โห
เที่ยวแล้ว
โคตรมัน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
นิต้าเดี๋ยวหนูเข้าโรงเรียนเนี่ยหนูไปคุยเลยนะบอกเลยเพื่อนโคตรมันเพื่อน
แล้วเดี๋ยวเรามาดู
ไว้วันหลังไปกับมาม่าเราได้
เขาชวนลิต้าจริงดิคือถ้าลิต้านั่งก็คือเขาโอเคจริงดิ
แอมฟู
คือมันไม่ คือมันโอเคจริงดิ
คือ ไม่จำกัดอายุอะนี่ว่าแบบไม่จำกัดอายุ
หรือว่าเขาคิดว่าไหนๆมึงก็พามา ก็มึงกล้าพามากูก็กล้าใช้มึงนั่ง
โอเคนะครับก็
ขอนวดหน่อย วางยาสลบใส่ไว้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใส่ลงไปในนม
เฮ้ยรู้จะไปไหนไปด้วยตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับไปที่พักนะครับหรือโรงแรมก็ห่างจากที่นี่ประมาณแค่10 นาทีเองนะครับเพราะรถมันติดแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยออกมากันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าออกรอบนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเอาของมีค่าเก็บไว้ในห้องให้หมด
โอ้ยดูนั่นดิ
เอาไว้ติดตาม EP 2 เดี๋ยวเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามในช่องฉดนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวมีวันที่2ไป